สวัสดีค่ะดิฉัน นางสาว Saowalak Piaphaibun วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์คุณเอ๋ นักศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนครศรีอยุธยา เกี่ยวกับการศึกษาในยุคโควิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชื่อกมลแป้นเขียวนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเอ๋ค่ะ มาจากสาขาภาษาไทยชั้นปีที่ 4 ค่ะ
ประเด็นแรกนะคะโควิด-19 ส่งผลกระทบต่อคุณทางด้านใดบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเกิด ให้พูดนะคะคือโควิดเนี่ยส่งผลกระทบด้านใดบ้างต่อตัวดิฉันเองก็คือด้านแรกเลยคือด้านการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เพราะเราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น เราต้องใส่แมสตลอดเวลา และต้องล้างมือบ่อยๆ เช่น เวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ แล้วที่แห่งนั้นน่ะมีผู้คนอยู่เป็นจำนวนมากหรือผู้คนแออัดกันอยู่ เรายิ่งไม่รู้เลยว่า บุคคลใดจะเสี่ยงต่อการเป็นโควิด หรือเป็น คนนำพา เชื้อโรคโควิดนั้นมาสู่ตัวเรานะคะ ทำให้เราแก้ปัญหาก็คือไม่ได้ไปไหนเลยค่ะในช่วงนี้ ต่อมานะคะก็จะเป็นด้านของการทำงานค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เนี่ยจะเข้าสู่ช่วงของการฝึกงาน ในการฝึกงานแล้วนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเพิ่มไปอีก เพราะดิฉันเนี่ยฝึกงานอยู่ในโรงเรียน ในโรงเรียนเนี่ยก็จะพบปะเด็กๆมากมายนะคะ ทุกชั้น เราก็ไม่สามารถไปรับรู้ได้ว่าเด็กๆคนใดหรือพี่ๆทำงานคนไหนจะติดเชื้อโควิดหรือเปล่า เราต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้น คือต้องใส่แมสตลอดเวลาค่ะ ไม่มีถอดแล้วก็ล้างมือแบบบ่อยมากๆ ให้บางครั้งอะค่ะรู้สึกอึดอัด หายใจไม่ออก แล้วก็ เจ็บบริเวณใบหูค่ะ เพราะเวลาใส่แมสมากๆ มันทำให้เรารู้สึก ไม่สบายตัวค่ะ และสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะ ก็คือการตรวจ ATK หรือการเช็คร่างกายของตนเองว่า นั้นมีอาการมีไข้หรือ มีอาการของโควิดหรือเปล่าค่ะ คือเหมือนจะทำให้เราเนี่ยเกิดความกังวลมากขึ้นค่ะว่า เมื่อเรามีอาการเป็นไข้ไอจาม ก็คือจะทำให้เราคิดว่าเราจะเป็นโควิดหรือเปล่า เราเครียดนะจุดๆนี้ด้วยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่กระทบนะคะคือด้านของการเรียนหรือการจะเดินทางไปยังที่ต่างๆค่ะ เพราะในช่วงปี 4เนี่ยต้องมีการเดินทางไปส่งเอกสาร ก็จะมีของเรื่องการเดินทาง การระมัดระวังตัวอย่างที่พูดมาข้างต้นเลยค่ะ ก็ในเรื่องของการเรียนค่ะ การเรียนจะต้องเป็นรูปแบบออนไลน์ หรือจะเป็นการอบรม ในเรื่องต่างๆ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ นี้มีความคิดเห็นว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับข้อมูลไม่เต็มที่ กับที่เราได้ไปนั่งฟังด้วยตนเองค่ะ ว่า 3สิ่งนี้คือสิ่งที่เราได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดครั้งนี้ค่ะ
ประเด็นที่ 2 คุณปรับตัวเข้ากับสภาวะการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างไรบ้างคะ
การปรับตัวให้เข้ากับสภาวะ สถานการณ์โควิดครั้งนี้นะคะ ดิฉันมีการปรับตัวเตรียมตัวเตรียมใจค่ะ ในเรื่องของการจะไปฝึกงาน เราก็ต้องเข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้อาจจะได้ ประสบการณ์หรือการทำงานได้ไม่เต็มที่ เช่น การออกไปอบรม หรือการออกไปทำงานร่วมกับ ผู้อื่น ก็ทำให้เราเนี่ยต้องปรับตัวเป็นอย่างมากค่ะว่าโอเคสถานการณ์แบบนี้ เราต้องอยู่กับตนเอง แล้วก็เชื่อมั่นในตนเองค่ะ และอีกสิ่งนึงคือต้องมีความอดทนค่ะ อดทนอย่างแรกคืออย่างที่พูดไปก็คือ อดทนเรื่องของการใส่แมส อดทนทางด้านของการดูแลตนเองให้รอบคอบ แล้วก็ดูแลคนภายในครอบครัวด้วยค่ะ แรกเนี่ยก็คือยังปรับตัวไม่ได้ แต่พอเวลาผ่านไปเราเริ่มปรับตัว แล้วก็มีความคุ้นชินเคยชินมากขึ้น เราก็สามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ค่ะ
ประเด็นที่ 3 การที่นักศึกษาลาออกเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคะ
มีได้หลายสาเหตุเลยนะคะ ที่ว่านักศึกษาจะลาออกเนี่ย ก็คืออย่างเช่น เรื่องของเงิน เรื่องของปัญหาครอบครัว เรื่องปัญหาสุขภาพ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเพื่อนค่ะ ก็คือถ้าหากเรามีปัญหากับเพื่อนร่วมสาขา เพื่อนร่วมคณะ หรือเพื่อนสาขาอื่นๆ เราเองเนี่ย หรือคนที่มีปัญหานะคะ ไม่อยากมาเรียน ไม่อยากเรียนต่อ เขาอาจจะคิดว่าการมีเพื่อนในมหาลัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ เพื่อนที่ดีในมหาลัยจะมีสักกี่คนที่เราหาได้ ที่เข้ามาเรียนมหาลัยจะมีความคิดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองอยู่อย่างสูงทุกคนค่ะ ดิฉันจึงคิดว่าการที่นักศึกษาคนหนึ่งจะลาออกได้เนี่ย ก็คงต้องมีปัญหาแบบว่าที่หาทางแก้ไขอย่างอื่นไม่ได้แล้วจริงๆ จึงต้องตัดสินใจลาออกค่ะ
อยากให้คุณเอนะคะ ฝากถึงน้องๆค่ะ ที่ต้องเจอกับปัญหาของโควิด -19 ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่อยากฝากกับน้องๆหรือคนอื่นนะคะ อยากฝากว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ อยากให้กำลังใจทุกคน สู้ต่อไปตั้งใจเรียน ปัญหามีทางออกเสมอค่ะ หากวันไหนที่เราท้อ เราอ่อนแอ ให้เราลองหยุดพักสักครู่ แล้วเราค่อยลุกเดินต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ